เมื่อเพิ่นเอามานี่
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่ๆ วันนี้นะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่เมษามากๆนะครับผมที่ให้คะแนนทีมงานน้องโพนะครับผม มา ซื้อกับข้าวในวันนี้นะครับผม ดูครับวันนี้ก็ได้มี เนื้อหมูนะครับแม่ๆ ย่าง หมูนะครับแม่ๆกับส้มตำนะครับผม นี่มาดู ตำส้มนะครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
โอ้นี่ป๋าทีมงาน คนเกิ้ลครับผม
สวัสดีครับ
นี่คนแรกย่าง
สวัสดีครับ
สิ้นหมูนะครับผม ทีมงานของเราก็ช่วยกันทำกับข้าวในวันนี้นะครับผม ดูครับ โอ้โหดูบรรยากาศช่วงทำนะครับแม่ๆวันนี้ไฟโซลาร์เซลล์ของเรา ไม่สว่างนะครับ ไม่สว่างหรือว่าวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับแม่ๆครับผม นี่ครับผมอาหารของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแม่ๆครับผม สวัสดีครับ เด้อครับวันนี้กินข้าวด้วยกันนะครับแม่ๆครับผม กินข้าวครับผมย่างหมูครับผม
ย่างหมูกระทำสมหุง
ครับ
คนหลัง เอามันขึ้นนึง ยาเราไม่ใช่
ยัง เนี่ย
ว่าเดี๋ยวน่าไปใส่ประเดี๋ยวของก็เดี๋ยว ประเดี๋ยว
ใส่
บ่ประเดี๋ยวตู
แกงเหมือนนะ
ไม่ได้หมดเลย ไม่ได้เลย
นำอีกรอบสอง
ใส่ไม่อยู่
กินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้อาหารอร่อยมากเลยนะครับผม
ไม่ได้เขาเด้อ
ไก่น้อย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แซ่บบ่ปะ
แซ่บ
แซ่บเนาะมื้อนี้ย่างหมูเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เด้อคุณแม่เด้ออีกสองเทียเลย โอ้ เด้อ หลายเลย กินมาได้
ปะลอง
ทำกันบ่ พี่น้องเราอย่าไปเยอะว่าหัว
โอ้ เด้อ มัน
ใส่เด้อใส่เด้อ
นี่คือตลาดไทยเสียไม่ถึง มันตลาดเนาะ
กดหุยเนาะเป็นหาหอมหุยๆเนาะกินไก่เขาเนาะ
ย่างใส่ย่างหมูห่อ เขาคิดเป็นขีดเด้
มาหมองเป็นขีดมาหมองเป็นตอน ตอนละ20ตอนละ50
ดีมันก็แซ่บ หมู หมูเปรี้ยวแม่ใส่มะนาว
นี่ก่อน
นี่บอกเนี่ยบ่
กินด้วย
วันแรกก็เลยเปลี่ยนกัน
นี่ครับผม วันนี้ก็โอ้อิ่มแล้วนะครับแม่ๆก็ซื้อขนมมาทานนะครับ ผมเป็นน้ำครกนะครับ ผมแม่ๆบรรยากาศวันนี้ ไม่เป็นใจเนาะป๋าเนาะสัญญาณไม่ดีเนาะครับเนาะ
ไฟไม่สว่าง
เพราะว่า เราอยู่ใต้เขานะครับแม่ๆอยู่ใต้เขาแล้วก็ความสว่าง แล้วก็สัญญาณไม่มีนะครับแม่ๆ โอ้ขนมเลยครับมาเด้อกินขนมแม่ๆครับผม
ผม กล้วยทอด
โอ้บรรยากาศ
นั่งเล็บ
นั่งคุยกันเล่นนะครับแม่ๆครับผมบรรยากาศ วันนี้2 วันวันนี้ก็ไม่เจอทุ่งนาเลยนะครับแม่ๆมีแต่ เขา ป่าเป็นป่าเป็นเขานะครับแม่ๆแล้วก็เราลงมาพัก วันนี้ก็เป็นอยู่ใต้หุบเขานะครับแม่ๆ ก็เลยไม่มีสัญญาณเนาะ
ใช่
ไม่มีสัญญาณเนาะป่าเนาะ
ยังไม่ค่อยดี
สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับเนาะ วันนี้ก็นะครับก็กราบขอบพระคุณแม่เมษานะครับ ผมที่แม่ตาทีมงานน้องโพเงินนะครับ ผมได้เสียสละคะแนนนะครับ ผม ให้ทีมงานน้องโพเงินได้ซื้อกับข้าวในวันนี้นะครับ ก็ขอให้
ขอให้แม่
ท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อคิดดังหวังสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับเด้อเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ผม รวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อขอให้ถูกหวย
ห้วย
รางวัลใหญ่ๆเด้อครับเด้อสาธุเด้อครับเด้อทีมงานเราวันนี้อิ่มเนาะป๋าเนาะ
อิ่ม
อิ่มมากเลยนะครับสำหรับ อาหารในวันนี้นะครับ แล้วก็มากินอาหารว่างนะครับ
กินครับ
ผม
กินข้าวอะไรกับขนม
กินขนมต่อครับผม
ต่อ <laughs> ขนมต่อ
แล้วก็พูดคุยกันอย่างนี้ทุกวันนะครับเนาะ บรรยากาศ การออกทัวร์ก็สนุกอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ขอโทษแม่ๆนะครับ ไหลได้นิดเดียวนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผม เราเลย ปิดนะครับ ผมแม่ๆก็ขอโทษขออภัยนะครับ คนเอกก็ขอโทษขออภัยแม่ๆเด้อ ที่พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ ผม โอ้วันนี้อิ่มเลยนะครับ ผม อิ่มมากครับผม คือเอาเกี่ยวมาไปยังไงพวกในบ้านเนี่ย
นี่หลุดบ้านดี
<laughs> <coughs> อู้อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะป๋าเนาะ ก็ขอให้แม่ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม บรรยากาศแถวชัยภูมิก็เริ่มอากาศก็เริ่มเย็นนิดหนึ่งเนาะ ไม่ถึงว่าหนาวหนาวมากนะครับผมเย็นๆช่วงเช้าก็มีอากาศเย็นนะครับแม่ๆก็ดีนะครับ ถ้าอากาศเย็นน้องช้างของเราเดินได้ไกลนะครับแม่ๆเดินได้ไม่เหนื่อยนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ ผมคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผม วันนี้คนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านคุณแม่เมษาอีกครั้งนะครับ ผมขอบคุณด้วยจากใจเลยนะครับ ผม
ขอแต่ขอให้เฮงกันไปแล้วนะครับ
<laughs> ขอให้ถูกหวยอีกเนาะป๋าเนาะ <laughs> ขอให้แม่เมษาถูกหวยอีกเนาะครับเนาะ
อิ่มนาน
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับคนเอกกับน้องโพเงินก็กล่าว
คำว่า
ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับไลฟ์นี้ก็
ดีครับ
ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะคร
ครั
บั
บ
สวัสดีครับผม